ค่ะในปีที่ผ่านมานะคะมีภาพยนตร์จากต่างประเทศนั้นเข้ามาฉายในบ้านเราก็หลายเรื่องอยู่นะคุณการดานะคะแล้วก็ส่งผลค่ะให้มีนักท่องเที่ยวอยากเดินตามรอยนะคะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยกันจำนวนมากเลยนะคะมีการสนับสนุนโครงการแบบนี้อย่างจริงจังนะคะถึงขั้นจัดเป็นเทศกาลกันเลยค่ะกับเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในไทยค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะทำรายได้สูงสุดในจีนเมื่อปีที่แล้วนะคะ หกพันสองร้อย ล้านบาทนะคุณกันดา
ค่ะ
กับภาพยนตร์ทุนต่ำเรื่อง Lost in Thailand ค่ะก็ยังมีส่วนสำคัญในการสร้างกระแสการท่องเที่ยวอย่างที่เรารู้กันก็คือมีทัวร์จีนจำนวนมากเข้ามาในไทยเพิ่มขึ้นหลังจากชมภาพยนตร์ดังเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ไหนคะคุณเชียงใหม่อ๋อต้องเชียงใหม่เลยเป็นฉากสำคัญในภาพยนตร์ค่ะที่ก็บอกบ่งบอกวัฒนธรรมแล้วก็ทัศนียภาพที่งดงามของบ้านเรานะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของภาพยนตร์ต่างประเทศที่มาถ่ายทำในไทยค่ะแล้วก็ส่งผลต่อการท่องเที่ยวในไทยด้วยนะคะทำให้เกิดการท่องเที่ยวค่ะเดินหน้าสนับสนุนการถ่ายทำหนังในไทยจัดเป็นเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในไทยนะคะแสดงให้ทั่วโลกเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยมีความพร้อมนะคะในการเป็นศูนย์กลางการถ่ายทำภาพยนตร์
เชียงใหม่ค่ะ
เราลองไปฟังความคิดเห็นของนักแสดงไทยนะคะที่เขาเคยร่วมงานกับทีมงานต่างชาติที่มาถ่ายหนังในบ้านเราดูค่ะว่าทำไมก็ถึงเลือกมาถ่ายทำที่
แต่ว่า
ค่ะ
ประเทศไทยค่ะ
สิ่งแรกก็คือผู้กำกับภาพยนตร์ ทำภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับ พร้อมกับชูข่าวที่ใหญ่โต
อย่างที่บอกว่าประเทศไทยของเราก็สวยอยู่แล้วเขามาเขาก็ชื่นชมค่ะ location สวยๆวิวสวยๆแล้วก็ทุกคนเขาก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดบรรยากาศของประเทศเราออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามีประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่แข่งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ซึ่งมี location ที่สวยงามเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เปรียบเนี่ยผมเชื่อว่าความสามารถของคนไทยฮะในการตั้งใจทำงาน เพราะว่าต่างชาติมาเนี่ยนะฮะเราเราเห็นเลยว่าเขาประทับใจทุกคนขยันมากแล้วก็มีให้ความร่วมมือกับทีมงานต่างประเทศอย่างเต็มที่นะฮะส่วนที่สองนี่เราได้เปรียบแน่นอนเรื่องอาหาร
เราจะเห็นว่าจากจีนที่ผ่านมานะครับหนังเรื่อง Lost in Thailand เนี่ยก็จะเห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยไม่ประเทศไทยนะครับนักท่องเที่ยวแตะถึงสองล้านคนต่อเดือนการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยในประเทศไทยนะครับใน ภาพยนตร์ต่างชาติในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเราทำกันมา สี่สิบห้าสิบ ปี แล้วก็ถือว่ามีประสบการณ์ทางด้านบุคลากร แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ แม้กระทั่งสตูดิโอแลบต่างๆนะครับก็ถือว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งแม้กระทั่งสตันท์แล้วก็เป็นการสร้างงาน แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องด้านการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราจะสร้าง สื่อเพื่อส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรม
ค่ะก็ฟังแล้วมีหลายเหตุผลนะคะที่เขาเลือกบ้านเราถ่ายทำค่ะก่อนหน้านี้ก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องแล้วนะคะที่มาถ่ายทำที่ประเทศไทยที่เราคุ้นเคยกันดีก็เนี่ยแหละค่ะเจมส์บอนด์นะคะ
ค่ะ
The Man with the Golden Gun ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เขาตะปูจังหวัดพังงาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะคะในชื่อเกาะเจมส์บอนด์นะคุณกันดา
ค่ะ
แล้วก็ยังมี The Beach ค่ะ ที่ถ่ายทำที่อ่าวมายา หมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะคะ หลังออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีนักท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยเดินทางเพิ่มขึ้นนะคะ มาที่ประเทศไทยถึงร้อยละ ยี่สิบสอง แล้วก็จุดมุ่งหมายสำคัญปลายทางที่ต้องมาก็คือที่นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมี The Hangover ภาค สอง อีกนะคะ ที่ถ่ายทำในไทยทั้งเรื่องเลยเรียกได้ว่าเราก็พยายามจะก้าวเป็นศูนย์กลางการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็ดูจะมีความพร้อมทั้งเรื่องของสถานที่ถ่ายทำที่เราสวยงามอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
รวมถึงทีมงานที่ได้มาตรฐานระดับสากลค่ะ ถึงแม้ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับการสนับสนุนด้านทุนนะคะ หรือว่าจะมีการลดภาษีต้นทุนการผลิตเหมือนประเทศเพื่อนบ้านอย่างในมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่าประเทศไทยก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว แล้วก็คนทำหนังต่างชาติอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ อย่างปีที่แล้วมีกองภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำในไทย ให้คุณทายเล่นๆว่าเยอะไหม ว่ามาถ่ายทำกี่เรื่อง
น่าจะ น่าจะเกินห้าสิบได้ไหมคะ
หกร้อยสามสิบหกเรื่อง
โอ้คุณ
คุณกันดาสร้างรายได้ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
หลายหน่วยงานก็ออกมาส่งเสริมให้คนทำหนังต่างชาติมาถ่ายทำในไทยค่ะ ทั้งยังจัดโครงการสำรวจพื้นที่ด้วยนะคะที่ชื่อว่า
ค่ะ
Inbound Roadshow Familiarization Tour ขึ้นมานะคะเพื่อให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูพื้นที่ในไทยก่อน
อืม ค่ะ
ว่าตรงไหนน่าถ่ายทำตรงไหนมีสถานที่สำคัญ
อ่า ค่ะ
ดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นมาทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในไทยนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นเทศกาลใหม่ที่จัดขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
ในปีนี้ก็หวังจะสร้างรายได้ผ่านอุตสาหกรรมภาพยนตร์เราลองไปฟังดูนะคะว่านายกสมาคมนะคะที่เป็นผู้บริหารการผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยเขามีมุมมองยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอาเซียนแล้ว เราควรจะต้องบอกให้ชาวโลกรู้ว่า เราอะเป็นหนึ่งใน ในเอเชียนะคะ แล้วเราทำมาก่อนใคร แล้วเราก็มี skill ที่ดี คนของเราโอเค เราพร้อม ศักยภาพของเราพร้อม แล้วเราก็เป็นประเทศที่แบบว่าเป็น film friendly โดยแท้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราคงไม่กล้าจัดงานที่พูดเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยโดยเฉพาะ
ก็นอกจากจัดฉายภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในไทยนะคะ อย่าง The Beach
ค่ะ
The Lady Hangover ทู แล้วก็ Lost in Thailand แล้ว เทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในไทยกำลังจะมีขึ้นระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เมษายนนี้นะคะ คุณผู้ชมที่ Central World ค่ะ ยังมีเสวนาเรื่องพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย พร้อมดึงดูดใจนักลงทุนต่างชาติด้วยใครสนใจไปฟังกันได้นะคะ รวมถึงมีการประกวดหนังสั้นชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งล้านบาทเลยค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้กำกับต่างชาติได้ลงพื้นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในเมืองไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะอีกช่องทางที่จะทำให้ภาพสวยงามในบ้านเรานะคุณกันดาคุณผู้ชมคะนำเสนอผ่านสื่อภาพยนตร์ หลายคนบอกว่านี่แหละสื่อประชาสัมพันธ์ที่ทรงพลังไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่อย่างในประเทศไม่ใกล้ไม่ไกลกัมพูชา
อืม ค่ะ
เขาก็มีข้อเสนอมีกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อดึงดูดทีมงานถ่ายหนังต่างชาติแหละค่ะ ให้เข้าไปถ่ายทำบ้านเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะช่วงนี้เราก็เลยเห็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลาย ๆ เรื่องไปถ่ายทำในกัมพูชาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะตอนนี้ประเทศในอาเซียนทั้งหมดก็กำลังให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นนะคะ ผลประโยชน์แล้วก็ช่องทางจากธุรกิจแบบนี้ด้วย
ใช่ ซึ่งสื่ออย่างภาพยนตร์เนาะนอกจากจะเป็นเรื่องของการนำเอาเรื่องราวในประเทศให้คนได้เห็นแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นการนำเอานักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย
ค่ะ
ถือว่าได้กำไรสองต่อเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
อ่า